สกู๊ปข่าว VN ตีข่าวใหญ่ปี 2026 เวียดนามจะไปฟุตบอลโลก แฟนช้างศึกเตรียมชม 5 แข้งทีมชาติไทยไปญี่ปุ่น 3 สิ่งเมสซี่เจไม่เคยทำที่ญี่ปุ่น 12 นี้ครั้งแรก ประเด็นสำคัญแรก VN ตีข่าวใหญ่ปี 2026 เวียดนามจะไปฟุตบอลโลก สื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามตีข่าวใหญ่เวียดนามจะไปฟุตบอลโลกปี 2026 ถึงแม้ทีมชาติเวียดนามจะเพิ่งกระเด็นตกรอบ AFF Suzuki Cup ปี 2020 จากการพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทย ทางสื่อเวียดนามระบุว่าครั้งนี้พวกเขามั่นใจอย่างมาก ที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกในปี 2026 ซึ่งทางสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือ VFF ได้จัดประชุมหารืออย่างเร่งด่วนเกี่ยวกับแผนงานการเตรียมทีมที่จะไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรก สาเหตุสำคัญที่ทำให้พวกเขามั่นใจจะไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้นั้นเป็นเพราะว่าทางฟีฟ่าได้เปลี่ยนแปลงจำนวนทีมเข้าร่วมการแข่งขันจาก 32 ทีม เป็น 48 ทีม ซึ่งทางตรานงอกตวน รักษาการประธานสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามได้มุ่งเน้นที่จะพัฒนาศักยภาพผู้เล่นให้ทุกๆรุ่น นับตั้งแต่ U16 U19 U23 ให้ยกระดับความสามารถของตนเองให้เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นไปเรื่อย เพื่อนำประสบการณ์มาแข่งขันในเกมระดับนานาชาติ โดยทางตรานงอกตวนได้เปิดเผยถึงแนวทางว่าจะสนับสนุนทีมเยาวชนของเวียดนามเข้าสู่เกมระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง เพื่อโอกาสในการเข้ารอบไปแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี 2026 เมื่อฟีฟ่าเพิ่มจำนวนทีมสำหรับฟุตบอลโลกจาก 32 ทีม เป็น 48 VFF จึงเล็งเห็นที่จะสร้างผู้เล่นให้มีระดับที่สูงมากยิ่งขึ้น ประเด็นสำคัญที่ 2 แฟนช้างศึกเตรียมชม 5 แข้งทีมชาติไทยไปญี่ปุ่น แฟนบอลทีมชาติไทยอาจจะได้เห็นนักเตะไทยถึง 5 คนไปลุยศึกเจลีกของญี่ปุ่น หลังจบไทยลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งล่าสุดบิ๊กขจร ขจรเจียรวานนท์ประธานสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดเผยเตรียมส่งมานูเอลทอมเบียสู่ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นหลังจบฤดูกาลนี้ นักเตะไทยเตรียมที่จะไปลุยเจลีกหลังจบไทยลีกฤดูกาล 2021 นี้จำนวน 5 รายด้วยกันประกอบไปด้วยสุภโชคสารชาติจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด วิรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองยูไนเต็ด มานูเอลทอมเบียจากทรูแบงคอกยูไนเต็ด กฤษดากาแมนจากชลบุรี FC พิรวัตรสุขจิตธรรมกุลจากเชียงรายยูไนเต็ด สำหรับปัจจุบันมีนักเตะไทย 2 รายที่ค้าแข้งบนเวที ญี่ปุ่นก็คือชนาธิปสรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทย กับทีมแชมป์ญี่ปุ่นคาวาซากิฟรอนตาเล่ในศึก J1 และสิทธิโชคพาโสกองหน้าทีมชาติไทยกับสโมสร FC ริวกิวในศึก J2 ซึ่งหากรวมกับนักเตะที่ไปค้าแข้งเจลีกก่อนหน้า ทีมชาติไทยกำลังจะมีผู้เล่นระดับดีกรีเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นครบ 11 ตัวจริงแล้วนะครับ ประเด็นสำคัญที่ 3 3 สิ่งที่เมสซี่เจไม่เคยทำที่ญี่ปุ่น 12 นี้ครั้งแรกชนาธิป สรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยหลังจากเปิดตัวร่วมทัพอัสซูโรเนโรเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับสวมเบอร์ 18 หมายเลขของนักเตะแข้งเทพคาโอรุ มิโตมะที่ย้ายไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้เมสซี่เจอยู่ระหว่างซ้อมอย่างเต็มรูปแบบกับต้นสังกัดใหม่คาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมแชมป์เจลีก4สมัยเตรียมประเดิมเกมแรกให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์โดย3สิ่งที่ชนาธิปยังไม่เคยทำเลยหลังจากค้าแข้งที่ญี่ปุ่นมายาวนานกว่า 4 ปี สิ่งแรกคือชนาธิป สรงกระสินธ์จะได้ใส่เสื้อแข่งที่มีอาร์มสีทองลงสนามเป็นครั้งแรกบนเวทีญี่ปุ่นมีเพียงทีมแชมป์ในฤดูกาลก่อนหน้าเท่านั้นที่จะได้รับสิทธิ์ติดอาร์มทองตรงไหล่สิ่งที่ 2 ชนาธิปจะได้ลงสนามในรายการแชมป์ชนแชมป์ของญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกซึ่งรายการฟูจิซีร็อกซูเปอร์คัพวันที่ 12 กุมภาพันธ์จะนำเอาทีมแชมป์เจลีกมาพบกับทีมแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพเป็นศึกแชมป์ชนแชมป์ของญี่ปุ่นสิ่งที่ 3 ชนาธิป สรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยของเรากำลังจะได้รับโอกาสชูถ้วยแชมป์เป็นครั้งแรกบนเวทีญี่ปุ่นตลอด 4 ปีที่ชนาธิปค้าแข้งบนถิ่นซัปโปโรผลงานที่ดีที่สุดคือการคว้าอันดับที่ 4 เจลีกปี 2018 และคว้ารองแชมป์ลูวานคัพปี 2019 แต่ 12 กุมภาพันธ์ชนาธิปมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์แรกของตัวเองบนเวทีญี่ปุ่นในรายการฟูจิซีร็อกซูเปอร์คัพ ส่วนข่าวต่อมาความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นเวียดนามถล่มเอาชนะจีนอย่างยับเป็นโอกาสที่ดีเวียดนามจะจบอันดับที่ 5 พวกเขาแค่ต้องการเอาชนะโอมานราชาแห่งอาเซียนกลับมาแล้วไทยแลนด์2-0 เวียดนาม 2 น้อยกว่า 3 คะแนนชนะ 0 ครั้งไทยแลนด์ยังไม่ชนะ 555 เวียดนามทำได้ดีมากชนะครั้งแรก 3 แต้มหวังว่านัดต่อไปทีมชาติเวียดนามจะสู้ยินดีด้วยเวียดนามต่อไปพยายามชนะโอมานและเสมอกับญี่ปุ่นอย่างน้อยก็ได้ที่ 5 เวียดนามได้ 3 แต้มแรกในฟุตบอลโลกรอบ 3 ยินดีกับทีมอาเซียนทีมแรกที่ชนะในรอบนี้วันนี้คุณทำได้ดีมากเวียดนามขอบคุณสำหรับ 3 แต้มแรกในอาเซียนขอให้คุณพัฒนาต่อไปและพบกันใหม่ในอนาคตไทยแลนด์ยังไม่เคยชนะในรอบ 3 ที่สุดยังคงเป็นประเทศไทยขอแสดงความยินดีกับเวียดนามจากเมียนมาว้าวผลลัพธ์นี้เป็นของขวัญวันตรุษจีนสำหรับแฟนเวียดนามในที่สุดคุณได้ 3 แต้มในรอบที่ 3 ที่ยากความภาคภูมิใจของอาเซียนนี่คือเวียดนามหวังว่าในปี 2022 เวียดนามและมาเลเซียจะมีทีมครบชุดปีที่แล้วทั้งสองทีมพลาดผู้เล่นสำคัญหลายคนเป็นชัยชนะที่ดีมากของเวียดนามแสดงให้ทีมเอเชียตะวันออกเห็นว่าทีมอาเซียนได้เริ่มขึ้นแล้วอาเซียนทีมแรกที่เอาชนะในคัดบอลโลกเอเชียรอบ 3 ขอแสดงความยินดีกับเวียดนามอาเซียนภูมิใจในตัวคุณหวังว่าสักวันมาเลเซียจะไปที่นั่นขอแสดงความยินดีกับเวียดนามที่ได้รับ 3 แต้มที่พวกเขาสมควรได้รับแมตช์นี้ได้รับคำชมมากมายจากสตาฟโค้ชและทีมเวียดนามขอให้ทีมงานโค้ชและทีมเวียดนามสวัสดีปีใหม่พบเจอแต่สิ่งดีๆ สกู๊ปข่าวต่อมาสะเทือนเวียดนามบทสรุปกวงไฮดีลประวัติศาสตร์ 2RB ยุโรปลุ้นมาดามแป้ง ดึงลุย AFC U23 อุ้มโพสต์สุดพีคมีวันนี้ได้เพราะอะไร ประเด็นสำคัญแรกสะเทือนเวียดนามบทสรุปกวงไฮดีลประวัติศาสตร์อยู่เป็นตำนานฮานอยสื่อใหญ่ๆของเวียดนามตีข่าวใหญ่ฮานอยเตรียมจับเมสซี่แห่งเวียดนามเซ็นยาว 3 ปีรับทรัพย์ประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลเวียดนามหลังจากรอคอยมาอย่างยาวนานสำหรับดีลการย้ายทีมสู่เวทียุโรปคาดว่าจะเป็นลาลิกาสเปนหรือเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นล่าสุดสื่อในเวียดนามหลายสำนักตีข่าวตรงกันว่าการเดินทางสู่ยุโรปหรือเจลีกญี่ปุ่นของเหงียนกวงไฮในฤดูกาลนี้คงจะต้องยุติซะแล้วทางสโมสรฮานอย FC เตรียมเม็ดเงินมหาศาลเพื่อจรดปากกาสัญญาฉบับใหม่กับกวงไฮยาวไป 3 ปี สัญญาฉบับใหม่จะมีขึ้นหลังจากที่ดาวเตะทีมชาติเวียดนามวัย 24 ปีเสร็จสิ้นภารกิจการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 นัดที่ 8 พบกับทีมชาติจีนก็ชนะไปแล้วนะครับ 3-1 ในรายงานระบุว่ากวงไฮได้รับค่าเหนื่อยจากการเซ็นสัญญาฉบับใหม่สูงถึง 5,000 ล้านดองต่อปีหรือราว 580,000 บาทต่อเดือนยังไม่รวมค่าการตลาดอื่นๆซึ่งนั่นหมายความว่าเหงียนกวงไฮจะทำสถิติเป็นนักเตะเวียดนามที่ได้รับค่าเหนื่อยต่อเดือนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์วงการลูกหนังเวียดนามแซงหน้าเลคองวินกองหน้าระดับตำนานรุ่นพี่ที่เคยรับกับฮานอยเช่นกันที่ 4.66 พันล้านดองต่อปีหรือประมาณ 545,000 บาทต่อเดือน ประเด็นสำคัญที่ 2 2RB ใหม่ยุโรปลุ้นมาดามแป้งดึงสู่ทัพช้างศึกไทย AFC U23 จับตา 2 แบ็กสไตล์ยุโรปมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยเตรียมดึงเข้ามาเป็นแกนหลักทัพช้างศึกชุดลุยศึก U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานซึ่งมีรายงานว่าทั้งสองคนกำลังจะถูกส่งชื่อในนามทีมชาติไทยชุด U19 ภายใต้การนำทัพของซาลบาดอร์ บาเลโลกาเซียลุยรายการ AFF U23 ที่จะมีการแข่งขันขึ้นที่ประเทศกัมพูชาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้รายแรกมีนามว่ายันนิก ลุกบอมแบ็คขวาลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์วัย 18 ปีเขาคือกำลังสำคัญของทีม BSC ยังบอยในชุดเยาวชนและช่วยทีมลงแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชุด U21 ในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องส่วนรายที่ 2 โอเว่นชาลีบัวพิษแข่งดีกรีสโมสรลีกสูงสุดเบลเยียมอย่างแซงทรีดองที่ตอนนี้ถูกยืมตัวไปยังเดอะสปอร์ตเทสเซนเดโลโอเว่นชาลีบัวเพชรฟูลแบ็กวัย 18 ปีเล่นได้ทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายโอเว่นชาลีคือหนึ่งแข้งลูกครึ่งไทยในยุโรปที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากเขามีพ่อเป็นคนไทยและแม่เป็นคนเบลเยียมเขาเกิดที่เบลเยียมทำให้ตอนนี้โอเว่นชาลีถือ2สัญชาติปัจจุบัน เล่นให้ทีมเยาวชนของแซงทรีดองทีมในลีกสูงสุดของเบลเยียมซึ่งทีมนี้มีเจ้าของเป็นชาวญี่ปุ่นโอเว่นชาลีมีความพิเศษเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวา ซึ่งเจ้าตองกวินเคยยืนยันหลังเห็นฝีเท้าด้วยตาของตัวเอง ว่าโอเว่นชาลีเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยม มีแววอนาคตไกลฝีเท้าอย่างเจ๋ง เหมาะติดทีมชาติไทย และจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยในอนาคต ประเด็นสำคัญที่ 3 ธีราทรโพสต์สุดพีคมีวันนี้เพราะอะไร บุญจังคัมแบ็กไทยลีกครั้งนี้ทำแฟนบอลมีฮากันเลยนะครับธีราทรบุญมาทันโพสต์ความรู้สึกมีวันนี้ได้เพราะอะไร บอกเลยท้ายคลิปสุดพีคคิดให้มากขึ้นทำให้มากขึ้น ความฝันคุณก็จะสำเร็จ ขอบคุณฟุตบอลที่ทำให้ผมมีวันนี้ ถ้าไม่มีทุกคนคอย support ก็คงไม่มีวันนี้ครับ ส่วนข่าวสุดท้ายเปิดโผ 28 แข้งทีมชาติไทยชุดลุยศึก AFF U23 ดวลทีมชาติเวียดนาม สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศรายชื่อ 28 นักฟุตบอลชายทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ปี 2022 ที่ประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ 14 ถึง 26 กุมภาพันธ์ ปี 2565 โดยรายชื่อ 28 นักเตะฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี มีดังต่อไปนี้ 1. นายอนุศักดิ์ใจเพชรสโมสรการท่าเรือ FC 2. นายธีรศักดิ์เผยพิมายสโมสรการท่าเรือ FC 3. นายสิทธาบุญล่าสโมสรการท่าเรือ FC 4. นายธวัชชัย อินประโคนสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 5. นายเสกสรรลาตีสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 6. นายธวัชชัย โอชารสสโมสรหนองบัวพิชยะ FC 7. นายโทนี โลล็อกกอนเนตสโมสรราชบุรีมิตรผล FC 8. นายสงครามสมุทรน้ำพึ่งสโมสรโพลิสเทโร FC 9. นายชยพัฒน์บัวพันธ์สโมสรฟุตบอลราชประชา 10. นายสัตวัฒน์ลีลาสโมสรฟุตบอลราชประชา 11. นายเกิกพล อาบรมสโมสรฟุตบอลราชประชา 12. นายวาลิศชูทองสโมสรฟุตบอลราชประชา 13. นายนราวิทย์อินทเจริญสโมสรเชียงใหม่ FC 14. นายทีกวินจันศรีสโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ด 15. นายภาคภูมิขุนคงมีสโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ด 16. นายคคนะคงยงสโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ด 17. นายนิพิธพล วงปัญญาสโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ด 18. นายกสิดิเดชรุ่งกิจวัฒนานุกูลสโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ด 19. นายธนวัฒน์สายเพชรสโมสรพามแบงคอก 20. นายพรสวรรค์แสนกล้าสโมสรบ้านบึง FC 21. นายนันทสิทธิ์ชูสายสโมสรวัดโบสถ์ซิตี้ 22. นายวรเดชบุญมาขจรกิจสโมสรจามจุรียูไนเต็ด 23. นายพานุพงศ์วงพิลาสโมสร STK เมืองนนท์ 24. นายณรงค์ศักดิ์สโมสรสีแคลซิตี้ 25. นายโคลักซอน เอแทมบาสโมสรเชียงรายซิตี้ 26. นายธนาวุฒิโพชัยสโมสรอุดรยูไนเต็ด 27. นายคุณานนท์จรประดิษฐ์สโมสรนนทบุรีซิตี้ และ 28 นายทุวานนท์บุญมาโรงเรียนเทพศิรินทร์สำหรับทีมชาติไทยลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนปี 2022 มีซาวาดอร์ บาเลโล กาเซีย เฮดโค้ชชาวสเปนทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน โดยใช้นักเตะแกนหลักจากรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี และมีนักกีฬาที่อายุ 23 ปี ตามรุ่น 2 รายก็คือ อนุศักดิ์ใจเพชรและธีรศักดิ์เผยพิมายทางนี้เนื่องจากฟุตบอลรายการดังกล่าว ฝ่ายจัดการแข่งขันประกาศโปรแกรมในภายหลัง จากที่ไทยลีกวางปฏิทินฟุตบอลลีกอาชีพภายในประเทศไว้แล้ว และไม่ตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์โดยหลังจากนี้นักกีฬามีรายชื่อดังกล่าว จะต้องเดินทางมารายงานตัวที่พัฒนากอล์ฟคลับ จังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ 7-10 กุมภาพันธ์ ปี 2565 และเดินทางไปกัมพูชาในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ต่อไป สำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีอยู่ในสาย C ร่วมกับสิงคโปร์และเวียดนาม